ช่างเวฟ เอาสวัสดีช่าง ไหนล่ะ ไปไหนคน ไปทำอะไรในบ้าน
เดี๋ยวไปซื้อน้ำร้อนมาฝาก
เอาสวัสดีกันสวัสดียังนี่
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ นี่ช่างเกาะ ช่างเกาะโคกซิง
ได้ของแปลกไปอีกแล้วเลย
อืม วันนี้ทำอะไรนี่
เดี๋ยววันนี้จะชมเลยไอ้คันเขียวนี่แหละ
โอ้คันเขียว
คันเขียวคันเขียว
หัวเก๋งนี่ขายไหมสามพัน
ขายครับสามพันขายขายขาย
หัวเก๋งสามพันลูกกระบะ
ห้าพันครับ
ลูกกระบะลูกกระบะห้าพัน
สวยๆเลย
สวยๆล้อแม็กล้อละห้าร้อยเนาะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาน้องแม่ไม่ขาย
ฮะ
ไม่ขายไม่ขาย
โอ้นี่นี่มาดูมาดู หัวเก๋งนะฮะ หัวเก๋งสามพัน สีเขียวนะครับ ฝากระโปรงก็มี
ฝากวงนี้ฝากวงนี้
เออ ฝากระโปรงก็มี ดูภายในภายในภายในสวยไหมนี่
พอได้พอได้พอได้
พอได้ อืม นี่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 ภายในคอนโซล คอนโซลเลี่ยมทอง โอ้ มีซันรูฟด้วย ไอ้ยะ เฮ้ยเอิร์ธแกะอันนี้ไว้ให้หน่อย ซันรูฟนี่
พอไปได้
เออ ฝ้าเพดานนี่ เบาะเบาะด้วยเบาะด้วย
เรื่องบอกเขาจองแล้ว
ใครจอง
ไอ้ใส่รถพ่วง
รถพ่วงใคร
ไอ้พี่ติงเขาจองแล้ว
อี
โอ้เขาให้ตั้งห้าพันเนาะ
ผมให้ห้าร้อย
ห้าร้อยตัวนู้นเนาะ อะไรตัวนู้น
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าจังไหนเซียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาหาเซียวกัน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเล่น